สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชค พบพี่น้องของเราในงวด 16 พฤษภาคม 67 วันนี้ครับนำเสนอครับเป็นวิ่งบนมาราธอนชน 3 สูตรครับ มาครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับ แล้วรับชมกันเลยครับ ว่างวดนี้จะชนอะไรสำหรับวิ่งบนมาราธอนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชคมาฝากและเตือนและเข้าเรื่องเลยครับ สูตรที่1แสนบวก911สูตรที่2บวก110บนบวกรหัส0111หน่วยที่3บวกร้อยที่4บวก111มาคำนวณจาก16มีนาครับ แสนคือ9บวก9เป็น8บวก1เป็น9บวก1เป็น0บวก1เป็น1 110 6บวก2เป็น8บวก1เป็น9บวก1เป็น0บวก1เป็น1หน่วยที่3บวกร้อยที่4 7 4บวก3เป็น7 7บวก2เป็น9ตามที่จริงใส่0ไปตัวหนึ่งก็ได้นะครับ0อยู่ข้างหน้า แต่จะได้อยู่4ตัวคือ0 1 1ถ้าใครอยากใช้3ตัวนี้ก็ได้ครับตัดตัวหน้าออกก็ได้ แต่ถ้าตัดตัวหน้าออกมันก็จะเหลืออยู่3ตัว ตัวเลขมันก็จะน้อยลงแต่ถ้าเพิ่ม0เข้าไปข้างหน้าก็จะเป็น4ตัว แต่3ตัวมันก็มีโอกาสหลุดถ้า4ตัวนี้มันก็จะไม่หลุดโอเคนะครับ4บวก3เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก1เป็น0บวก1เป็น1บวก1เป็น2 901 8901มาตัดสูตรนี้จะเหลือ0กับ1ออกเลยครับออก81ถูก1ตัวนี้ครับ งวดต่อมาครับ ตัดกันได้3 4 5พี่น้องครับ3 4 5 3 4 5ถ้า3 4 5ไม่มา ก็จะเหลือแค่7 8 9 0และก็2ถ้ากรณี2สูตรนี้ผิดเพราะมันได้3 4 5มันก็จะเหลืออยู่7 8 9และผลที่ออก5 9 8มันก็จะเหลือตัวนี้3 4 5 5ไปหลักร้อยพี่น้องครับตัดออกมา3 4 5 5ไปหลักร้อยเวลาไปจับชนชุดนี้ มันจะถูกแค่59เป็นคู่ชุดโต๊ด เข้าชุดเหวี่ยง59นะครับจับคู่ชุดแล้วมันไม่ถูก สูตรนี้ถูก5สูตรนี้ถูก9แต่มันไปอยู่ในหลักร้อยมาดูงวดต่อไปครับ สูตรที่1 8 9 0 1 4 5 6 7 7 8 9ถ้าตัดกันแบบนี้จะได้อยู่8กับ9จะมาชนสูตรนี้ 8กับ9จะมาชนอยู่สูตรนี้ ถ้า7จะมาชนอยู่ในสูตรนี้ ถ้า8กับ9มาเอามาชน4 5 6 7ถ้า7มาจะมาชน8 9 0 1ผลที่ออก1 6ถ้า1 6สูตรนี้ผิดสูตรนี้จะถูก1สูตรนี้จะถูก6แต่ตัวตัดคือ7 8 9งวดนี้ผิดพี่น้องครับเพราะตัด8กับ9อยู่ในสูตรนี้7มาชนอยู่ในสูตรนี้ มันจะตัวชนตัวตัดมันไม่ถูกมันจะถูกตัวเหลือพี่น้องครับคือตัด8 9 7 8 9ฝั่งนี้เหลือ0กับ1ฝั่งนี้เหลือ4 5 6นี่แหละครับปัญหามันเวลาจะชน ตัวที่เราชนคิดว่ามันจะมาเนี่ยชน8กับ9มาชน2สูตรนี้ได้8กับ9นะครับ ถ้าสูตรนี้มาชนสูตรนี้จะชนที่7ผมก็เลยตั้ง7 8 9คิดว่ามาแน่ๆมันกลับไม่มามันออก1 6สูตรนี้ตัวที่เหลือ8กับ9มันเหลือ0กับ1ตัวนี้ก็จะเหลือ4 5 6มันมาออก1 6ตัวนี้พี่น้องครับมันเป็นซะแบบนี้ ตัวให้ผิดแต่ตัวสูตรไม่ผิดสูตรของเราไม่ผิดพี่น้องครับ แต่สูตรนี้ผิดนะ สูตรนี้ ถ้าใช้0มาตัวหนึ่ง0ข้างหน้า ก็จะได้6เหมือนกันถ้าเราใช้4ตัว4บวก2เป็น6บวก0เป็น6ถ้าเราบวก0 1 1เราก็จะได้6 7 8 9มันก็จะไม่ผิดแต่เนื่องจากเราอยากได้ตัวเลขที่น้อยเหลือ3ตัว โอเคผมถือว่าผิดแต่ตัวสูตรไม่ผิดก็แล้วกันแบบนี้น่าจะชัวร์กว่า มาดูงวดปัจจุบันเลยดีกว่าพี่น้องครับมาเรามาดูครับ แสนคือ9บวก9เป็น18บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1มาแล้วครับ8 9 0 1สูตรที่210 1บวก1เป็น2 2 110บน ได้2 2 3 4 5โอ้ผมเอา1มาจากไหนพี่น้องครับ ผมบวกยังไงได้1 110บน ก็จะเป็น1บวก1 100กับ10เป็น2เราจะได้2 3 4 5ผมจะแก้ยังไงล่ะทีนี้2 3 4 5ตัวนี้ก็จะเป็น5พี่น้องครับ สูตรสุดท้ายหน่วยที่3บวก110ที่4 6บวก3ได้9 9บวก3เป็น12 2บวก1ได้3ได้4ได้5ถ้าใครจะใช้2ด้วยก็ได้ แต่มันจะได้4ตัวแต่ผมจะไม่ใช้2อ่ะใครอยากจะใช้2มันจะได้แบบนี้ถ้าสูตรเต็มมัน ถ้าได้แบบนี้มันจะได้2 3 4 5พี่น้องครับ2 3 4 5 2 3 4 5 2สูตรนี้ชนกันเราจะเอา2 3 4 5มาชนที่8 9 0มันก็จะแก้ไขหมดเลยนะพี่น้องครับเนี่ย ถ้า2มาชน2 1 2 0ผมแก้แบบนี้ดีกว่าพี่น้องครับ มาต่อพี่น้องครับ ถ้าแบบนี้มันจะชนที่2 3 4นะครับ2 3 4 5 2 3 4 5ตัวชนนะ2 3 4 5ซึ่งผมเขียนไว้แล้ว ถ้า2 3 4 5มาชนไหนครับชน8 9 0 1 2 8 2 9 2 0 2 1 3 8 3 9 3 0 3 1 4 8 4 9 4 0 4 1และ5 8 5 9 5 0 5 1ถ้าตัวเด่นนะพี่น้องครับทีนี้ ตัวที่เด่นผมคาดว่า จะเป็น8นะ3 8 4 8 8 4 8 3แล้วก็8 5 5 8นี่ถ้ามาในรูปนี้ผมจะเน้นแค่นี้4 8หางนี้พี่น้องครับผมให้ที่8หางนี้28 82 38 83 48 84เน้นตัวไหนครับเน้นที่3ครับ เน้น3ตัวนี้ ชอบ3ที่สุดถ้า3ก็มีแค่38กับ83ครับ ได้เท่านี้พี่น้องครับนี่คือวิ่งบนมาราธอน ตัด3สูตรงวดนี้ผมฟัน2หางนี้คือ3883และคลิปต่อไปพี่น้องครับผมจะเอาวิ่งบน3ตัว ตัด2ตัว วิ่ง3ตัว ตัด2ตัว เท่ากับเราถ้าชนกันเราจะได้เลขวิ่งอยู่2ตัว1ถึง2ตัวเท่านั้นถ้า2สูตรนี้ชนกัน แต่ถ้ามันไม่ชนถ้าจับคู่ชุดเราจะได้อยู่6หางไปกับ12หางแล้วผมจะเอาไปตัดกับชุดวิ่งบนมาราธอนโอเคนะครับ มาพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับ วันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ